ฝูงข้าทั้งหลายหากได้ประมาคาละวะด้วยกายาวจีมโนทวารในอิริยาบถทั้งสี่บ่รู้แก้งที่สันใดกระทำบ่ชอบผิดจากขอบประเพณี แม่นว่ามีอเนกศาสตร์สังสารศาสตร์อันได้ประมาทแล้วบ่ได้สมมาตั้งแต่เก่าก็ดี ก็ขอองค์พระมุนี ศรีสัมมาพุทธเจ้าเป็นเขาเป็นประธานจงมีธรรมาเมตตาภัยโพดลาลดโทษให้เหือหายกลายเป็นอโหสิกรรมขออย่าได้เป็นนิวรธรรมกรรมมันจะเป็นบาป อันจะกำลาบห้ามเสียยังมาคาคือว่าหนทางอันจะไปสู่แห่งห้องนิรพานแก่ฝูงข้าพระเจ้า ทั้งหลายสุขยาสุขยามทุกประการแท้ดีหลีก็ข้าเถิน สุนันตุพนโตเยเทวาสังฆาสมาคตาดุลาเทพดาเจ้าทั้งหลายอันยังใหญ่อยู่ทวงโมไม่ไพ่พระน้อมถูกหอมหวยและหิวเขาถูกวังเวินและยันน้ำถูกแหลงลามและโพสีทั้งเกดีและแก้วกูอันตั้งอยู่ใน สวรรค์เทพท่านทุกหมู่ เทพดาทุกที่มีนางเมขลาแม่ธรณีเจ้าผู้เป็นเก่าเป็นประธานเทพดาทั้งหลายอันสถิตสถานอยู่ในที่นี้บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายขออันเสือ ลงมารับเครื่องสักการะบูชานี่แก่ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย อีกประการหนึ่งจงมาอานิยมสมพรในแก่ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย ให้ได้อยู่สวัสดีให้เจ้ายืนยาวมันพันปีเป็นเขตหายจากทุกโศกโรคภัยสิ่งนานาอย่าได้มาบังเบียด และขอให้หลวงพ่อพระครูประวิตรสารกิจหรือหลวงพ่อบุญแสนมหาปัญญู ให้มีอายุยืนมั่นเป็นห่มผู้ห่มใสของลูกของหลานของลูกเพิงลูกเทียนทุกตนทุกคนในวาระวันนี้ก็ข้าเถิน